สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้แม่ควานก็มีอะไรอยากจะมาถามนะคะอ่าลูกเพจนะคะ แล้วก็ทุกคนที่รับชมผ่านทาง YouTube ทุกคนนะคะว่าเอ่อทุกคนเชื่อในเรื่องบุพเพไหมนะคะ ทุกคนเชื่อในเรื่อง เอ่อเราเราอะไม่เคยเจอกันสักครั้งนะ แต่บางทีเรามาคุยกัน เหมือนเรารู้จักกันมาแบบว่า เป็นปีเป็นชาตินะทุกคนเข้าใจไหมนะคะ ไม่เคยเห็นหน้ากัน นะเราคุยกันแบบเออเหมือนเราสนิทกันมากนะคะ แล้วก็วันวันเนี้ย คือจะมาถ่ายทอดให้เห็นถึง คำว่าอะไรอะ หนูหนูจะใช้นิยามคำว่าอะไรดี ซึ่งบางทีมันก็อธิบายไม่ถูกนะคะ เออไม่เคยเจอกันเลยนะคะ หรือว่าไม่เคยคุยกัน ไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้องนะคะโอ้ยเนาะ <laughs> แต่เออ เราเป็นคนไทยด้วยกัน เรามีความรักที่ดีให้กันนะคะ นี่ค่ะ สิ่งที่
สวัสดีครับ
น้องเป๋วจะถ่ายทอดออกมาคือสิ่งนี้นะคะ ทุกคน
ขอบคุณครับ
นี่ค่ะ ทั้งสามอย่างนี้นะคะ
ครับผม
คือของของฝากจากพี่พรนะคะ อ่าจริงอยู่เราอาจจะเคยเห็นกันแล้วนะคะ แต่เป็นบางท่านบางคนเราอาจจะยังไม่เคยเห็นกันสำหรับหนูกับพี่พรเคยเจอกันแล้วนะคะ อยู่ที่เดอะมอลล์โคราช แต่ถามว่าเรารู้จักกันมาก่อนหน้านั้นไหมไม่รู้จักนะเราสนิทกันไหมก็ไม่ได้สนิทนะแต่ดูด้วยความ เมตตาความรักที่พี่พรนะคะมีให้ต่อ ไม่ว่าจะเป็นบ้านแฝดและหลาย ๆ บ้านนะคะ ได้ส่ง ของฝากมานะคะ เยอะแยะมากมายเลยทุกคน วันนี้ก็น้องเป๋วก็จะขออนุญาตเปิดของฝากที่พี่พรส่งมานะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นของบ้านอื่นนะคะ อันนี้เป็นของบ้านอื่น เราแยกไปก่อนเด้อ ของบ้านอื่นนะ แล้วก็อันนี้ อันนี้ไม่มีชื่ออะเราไปดูทีหลัง แล้วก็ อันนี้ บ้านคุณตาเหมา ตาเหมานะคะ โอเค เราจะเอาออกมาสูงๆเลย อันนี้ ไม่มีชื่ออะ <laughs> ไม่มีชื่อ เดี๋ยวหนูไปดูทีหลังนะ ส่วนอันนี้นะคะ อันนี้อ่ะเดี๋ยวนะ
มีมีอะไรอ่ะอ่ะ
อันนี้ไงอันนี้บ้านอาแก้วนะคะบ้านอื่นอ่ะของอาแก้วนะ
โอเค ครับผม
ไป ส่วนอันนี้เป็นของบ้านยอดทอง บ้านน้องยอดค่ะ
โอเคครับ
บ้านน้องยอด อ๋อแล้วก็แล้วก็ตรงข้างในนี้จะเป็นนมนะ อันนี้เป็นนมนะเนี่ยมันข้อความมาดูนี่ อันนี้จะเป็นนมนะคะเป็นนม อ่า เป็นนมเดี๋ยวก็จะจัดสรรแบ่งทุกบ้านนะนะคะ แล้วก็ ส่วนตรงนี้ ดูที่ถุงนี้เป็นของพี่ขวัญเมือง พี่ขวัญนะคะ ว้ายนี่ถุงใหญ่จัง อ่านี่ของน้องน้ำเพชรของน้ำเพชรบ้านติดกันเลยของน้องน้ำเพชรก็มีนะคะของน้องน้ำเพชรค่ะ แล้วก็อันนี้อันนี้ก็ถุงใหญ่ อันนี้ก็ถุงใหญ่อันนี้ อันนี้บ้านบ่อพลอยบ้านน้องพลอยค่ะ ส่วนอันนี้ ส่วนอันนี้นะพี่พรเขียนมาข้างในว่าเป็นบ้านแฝด เป็นบ้านแฝดเดี๋ยวเรามาดูมาดูกันว่า ข้างในมีอะไรบ้างขออนุญาตแกะนะขออนุญาตแกะนะคะ อันนี้จะเป็นมาม่านะอันนี้เป็นมาม่านะคะ
ครับผม
อันนี้มี มียาสีฟันมีอุปกรณ์อาบน้ำนะคะอ่าอุปกรณ์อาบน้ำมีแปรงลวดนะมีเออนะ อันนี้เป็นอุปกรณ์อาบน้ำ
ชุดห้องน้
ใช่ ส่วนอันนี้ อันนี้มีกายศาสตร์ เห็นแล้วกายศาสตร์ ว้ายกายศาสตร์เยอะมากเลย ของโปรดเด็กๆ มีขนม มีขนมนะ มีกายศาสตร์อุ้ยกายศาสตร์เยอะมาก นี่ เดี๋ยวเราป้อนเด็กๆนะ แล้วก็มีแมสค่ะ มีเอ๊ะอันนี้ก็ของโปรดเด็กๆข้าวโพด มีน้ำตาลมีกาแฟนะคะมี มีขนมแล้วก็มีสมุดด้วยนะขอบคุณพี่พรนะ
ำขอบคุณครับ
เดี๋ยวป้อนเด็กๆชิมก่อนดีกว่า แล้วกายศาสตร์ให้เด็กๆชิมคนละหนึ่งห่อก่อนนะ ให้เด็กๆชิมก่อนนะคะ เดี๋ยวให้พี่อ้วนก่อน เอาไว้ขอบคุณครับ ทางนี้ ขอบคุณครับก่อน
อาโยย
อ่าต่อไปพี่แท่งค่ะต่อไปพี่แท่งกับน้องไข่มุกคนละห่อนะคะ
จะวุ่นวายไหมนี่ สองเชือกนี้ถ้ากินก่อนเขาหลังเขาก็
ครับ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 
มีเสียงนะครับมีเสียงร้อง
ใจเย็น
อ้าว
พี่แท่งขอใหญ่เลยพี่พล ใจเย็น อ่ะพี่แท่ง อ่า
ไป อันเต้ยหน่อย เต้ยหน่อยจ๋า
อ่ะตุ้ยนุ้ยสวัสดีค่ะสวยๆก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว จ้า โอ้จ้า
แซ่บๆอ่ะ แซ่บมากเลยขอบพระคุณพี่พคะ
ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณมากๆนะคะแล้วก็ที่เหลือตรงนู้นเดี๋ยวน้องเปียวจัดส่งให้ครบทุกบ้านเลยเดี๋ยวถ่ายรูปส่งให้ดูนะคะขอบพระคุณพี่พลค่ะนี่แหละเขาเรียกว่า
ขอบคุณครับ
เขาเรียกว่าบุพเพเราไม่เราแบบว่าเราไม่ใช่พี่เราไม่ใช่น้องเราไม่ใช่ญาติกันนะคะแต่ว่าเออทุกคนรักแล้วก็เมตตานะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านแฝดเป็นทุกๆนะคะน้องเปียวก็ต้องขอบคุณนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะน้ำใจที่มีต่อนะคะครอบครัวพี่เฟรดนะคะเดี๋ยวจัดการปันส่วนนะคะเราถ่ายรูปมาให้ดูขอบคุณอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ